เหล็กน้ำพี้ลือเลื่องเมืองลานศาสตร์หวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับต้อมที่มาอินกล่ำในวันนี้นะคะวันนี้ค่ะต้อมพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาเที่ยวที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะและตรงนี้ที่ต้อมยืนอยู่นะคะบริเวณด้านหลังค่ะคืออนุสาวรีย์ของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะเป็นบรรพบุรุษในประวัติศาสตร์ของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เคารพนับถือของลูกหลานชาวจังหวัดอุตรดิตถ์และผู้ที่มาเยือนทุกท่านนะคะสำหรับท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักของเรานะคะมีประวัติอันยาวนานนะคะท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะท่านเป็นทหารเอกคู่ใจของพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะด้านซ้ายมือค่ะเป็นดาบที่ทำมาจากแร่เหล็กน้ำพี้นะคะ ที่มีชื่อว่านันทกาวุธค่ะซึ่งต่างจากดาบด้านขวามือที่หักในขณะที่ออกรบนะคะซึ่งทำจากเหล็กธรรมดาทั่วไปค่ะและนี่ก็สอดคล้องกับที่มาที่ไปของคำขวัญของจังหวัดอุตรดิตถ์รวมถึงท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักเองด้วยค่ะ และวันนี้ค่ะต้อมก็จะพาทุกท่านนะคะไปรู้จักกับแร่เหล็กน้ำพี้หรือดาบน้ำพี้กันให้มากขึ้นนะคะวันนี้ต้อมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวที่หมู่บ้านน้ำพี้นะคะหมู่1ตำบลน้ำพี้อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นแหล่งแร่เหล็กน้ำพี้ที่มีที่เดียวในโลกค่ะเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลือชาสัญญาลือเรื่องนับเรื่องสมัยปลุกวิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านน้ำพี้นะคะซึ่งเป็นแหล่งของแร่เหล็กน้ำพี้นั่นเองค่ะและตรงข้างดิฉันตรงนี้นะคะก็จะเป็นก้อนแร่เหล็กนะคะซึ่งถ้าคนที่ไม่รู้จักก็อาจจะดูเหมือนแค่ก้อนหินธรรมดานะคะเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกันค่ะถ้าจับดูจะรู้สึกว่าหนักมากนะคะ
แม่เหล็กนะแม่
ค่ะ
จับ
อันนี้อยากทดสอบว่าเป็นแร่เหล็กจริงไหมเขาจะมีเหล็กมาให้ดู จะดูดนะคะ นี่จากก้อนเหล็กอย่างนี้นะคะมาทุบก็จะเหลือเม็ดเล็กๆแค่นี้ค่ะ พอเป็นเม็ดอย่างนี้เขาก็จะมาตำจนเหลือเป็นผงนะคะถึงจะเอามาใช้ได้ ค่ะเดี๋ยวเราจะมีคนที่ชำนาญการในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะนั่นก็คือเรียกว่าเขาชื่อลุงพองนั่นเองค่ะเป็นช่างตีเหล็กของหมู่บ้านแห่งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับลุงพองกันค่ะ สวัสดีค่ะลุงพองค่ะค่ะวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักกับแร่เหล็กกันให้มากขึ้นนะคะโดยลุงพองนั่นเองที่จะเป็นวิทยากรให้เราในวันนี้ลุงพองคะอันนี้เป็นเหล็กน้ำพี้ใช่ไหมคะ
เหล็กนี่นะครับ
ค่ะ
ถลุงออกจากแร่ตอนนั้นนะ
จากตัวนั้นมาเป็นตัวนี้
ขุดมาแล้วก็เขามาขายแต่ว่านี่จะซื้อกับกิโล50 บาทอะ
กิโล50บาท
ที่กระตำไม่แตกแล้ว แต่ไม่แตกคือว่ามันเป็นเหล็กเยอะแล้ว
อ๋อ เป็นเหล็กเยอะ
ไปอัดอย่างเงี้ย จ้างเขา
จากอย่างนี้เราไปทำให้เป็นอย่างนี้
ใช่
ไปทำยังไงขั้นตอน
ก็เผาแล้วก็ผ่า ผ่าเป็นชิ้น เป็นชิ้นเนี่ยอย่างเงี้ย
ให้มันเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆค่ะ
2 กิโลก็ได้กิโลนึงอย่างเงี้ยครับ
ก็คืออย่างนี้ก็คือพร้อมใช้แล้วที่จะเอาไปทำเป็นดาบเป็นอะไร
ใช่
อันนี้นะคะจากก้อนแร่เหล็กที่เราเห็นก้อนใหญ่ๆเหมือนก้อนหินนะคะเมื่อนำมาสู่กรรมวิธีต่างๆเอาไปหลอมไปเผามานะคะก็จะได้เป็นหลอมเข้าเบ้าเป็นแบบว่าเป็นแท่งอย่างเงี้ยค่ะเรียกได้ว่าจะสามารถนำไปใช้ได้แล้วนะคะเพื่อที่จะอาจจะนำไปทำเป็นดาบเหล็กน้ำพี้หรือว่าเป็นพระเป็นเครื่องประดับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตีเหล็กกันนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเตาอะไรคะ
เตาตีครับ
เตาตีสำหรับตีเหล็กนะคะ ร้อนมากนะคะตรงนี้ อันนี้ตีเพื่อขึ้นรูปเป็นอะไรนะคะ
ใช่ ขึ้นรูปเป็นมีดหวาย
มีดตัดหวาย
ครับตัดหวายลูกนิมิตอ่ะ
เรียกได้ว่าต้องใช้ความชำนาญนะคะเริ่มออกมาเป็นรูปมีดตัดหวายแล้วนะคะ
ใช่
จากเหล็กที่เราเห็นเป็นแท่งธรรมดา อาศัยความร้อนนะคะ
ใช่อาศัย
ให้เขาอ่อนตัวเราก็สามารถดัดเขาได้ ค่ะและนี่เมื่อกี้นะคะจากที่เราเห็นลุงพ้องเขาตีดาบของเรานะคะหรือว่ามีดตัดหวายนะคะและผลงานสำเร็จออกมาก็จะเป็นตัวนี้ละค่ะที่เรียกว่ามีดตัดหวายนะคะซึ่งทำมาจากเหล็กน้ำพี้นะคะ ลุงพ้องคะนี้ราคาแพงไหมคะ
ไม่มันก็ราคา1,800นะครับ
1,800ค่ะชุดหนึ่งเลยนะคะมีดตัดหวายเนี่ยใช้เวลาทำนานไหมคะอันหนึ่งชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งก็ประมาณวันหนึ่ง
ตั้งแต่เอาเหล็กมาหลอมมา
ใช่
เข้าเตานะคะเหล็กมายืดแล้วก็มาใช้ความร้อนในการหลอมแล้วก็มาตีเป็นมีดนะคะแล้วก็ต้องมาแต่งลายตรงนี้ค่ะลุงพ้องตรงนี้มันเป็นอะไรอะคะเป็นอักขระ
ตอกอักขระ ตอกอักขระก็ตอก
เอาเป็นอย่างนี้ตะกี้ถ้าตีออกมา
อ่า ตีออกใส่เนื้อเป็นอย่างนี้
จะเป็นอย่างนี้ละ ค่ะจะเป็นอย่างนี้ปั๊บ
แล้วตอกอักขระไป ให้
อักขระนี่ใครเป็นคนแต่งใครเป็นคนเขียน
ก็ มีหลาน
อ๋อเขาต้องเขียนเป็นด้วย
ก็
มันเป็นคาถาอาคมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะอ๋อด้านนี้ก็จะมีนะคะชัดมากเลยด้านนี้จะเยอะมาก
ก็ เป็นชื่อวัด
อ๋อเป็นชื่อวัดมันเป็นภาษาอะไรคะภา
ภาษาของ
ษาขอมนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้นะคะตั้งแต่เรื่องของเหล็กแร่เหล็กเป็นก้อนมายังไงนำมาผ่านกระบวนการอะไรบ้างถึงจะมาเป็นผลิตภัณฑ์จากเหล็กน้ำพี้ของเราคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงพ้องเพชรบุญมีนะคะซึ่งเป็นช่างตีเหล็กมือหนึ่งของหมู่บ้านนี้เลยก็ว่าได้นะคะด้วยประสบการณ์และความชำนาญที่ทำมายาวนานนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงพ้องมากๆค่ะที่ให้ความรู้กับเรานะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ